กินอาหารเที่ยงนำนางจ้ะพี่น้องตำมะกอขนมเส้นแกงเห็ด อืม นัวแฮง แซ่บ ผักหวานฉ่ำๆ อันนี้คืออุ่นรอบสองเลยจ้ะ ใส่น้ำยานางคือแซ่บ อย่างอื่นแทนได้แต่ว่า นางว่าบ่ฟินเท่าน้ำยานางจ้ะ เส้นขนมเส้นอันนี้ของเวียดนาม ซื้อมาลองเบิ่ง ปกตินางสิซื้อของ อันนำเข้าจากประเทศจีน ของประเทศจีนมันสิ มันสิเหนียวกว่านี้จ้ะคล้ายแบบขนมเส้นบีบบ้านเราเลย ของเวียดนามยี่ห้อนี้คือจั่ง เส้นหมี่ อารมณ์แบบเส้นหมี่บ่ค่อยเหนียวปานใด หืม แซ่บ ถั่วงอกพร้อม กินแล้วสิไปหาฝาแฝด อยู่บ้านกับลิสสองคน มิสซิลี ให้เก็บห้อง เพราะว่าพาไปเลี้ยงเขาแล้วก็ซื้อของขวัญให้ รอบที่เรากลับไทยบ่ได้กินเห็ดฟางเพราะว่านางหยัง นางไปเอาดังออกแล้วนางบ่ได้ไปตลาดนะ อืม ดังนางบวมตอนอยู่บ้านนอก บาดนี้ละ คันกลับรอบหน้าน่ะบ่มีการศัลยกรรมบ่มีการผ่าตัดใดๆ นางสิจัดเต็มที่เลย อาหารลาวๆบ้านเฮา ผักหวานไข่มดแดง อืม เว้าพื้นยามสิกลับเด้อจ้า บ่ทันได้กลับดอกบ่ทันได้มีแพลน เมืองไทยมีแต่อาหารแซ่บๆอะ อืม อืม บักพริกน้ำเพาะแล้ว กำลังแตก พริกหนุ่มบ่ มาแบบนี้ หอม เอามาให้แก้ว ใส่แก้วใส่แกงแซ่บใส่เป็นผัก สิไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ไปหับลูกก่อน คำสุดท้าย เริ่มเผ็ดแล้วพร้อม สวัสดีจ้า